กราบสวัสดีครับ วันนี้ร่มโพธิ์ร่มไทรนะฮะพ่อใหญ่สุพัฒน์ อรบุตร ได้จากพี่น้องชาวบ้านเชือกไปแล้วนะครับ ก็วันนี้ เป็นการงาน บุญนะครับ อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ ที่ได้จากไปแล้ว ครับขออนุญาตนะครับ ขอเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะครับผม นี่ที่มานี่ก็ญาติพี่น้องนะครับมา เพื่อไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย ให้กับพ่อใหญ่ สุพัฒน์นะครับ ก็ ขอแสดงความเสียใจ ครับ ขอให้ดวงวิญญาณ พี่เขยนะครับ ไปสู่สุคติ ได้เกิดไปสู่สวรรค์ ขออนุญาตได้ไหมเด้อแป๊บนึงแป๊บนึงขออนุญาตได้แป๊บ ครับผมไม่ยั่นแม่ผมไม่ยั่นเดี๋ยวขออนุญาตแม่แป๊บเดียว จ้าจ้าจ้าแป๊บเดียวไป ครับ ก็กำลัง กันอยู่ ยังป่ะแป๊บหนึ่ง อันนี้เรารอพระสงฆ์นะครับวันนี้1 2 3 4 5 4 5 6 7 8 9วันนี้นิมนต์พระมา9องค์ ครับ นะฮะ ก็จะเตรียมไว้สวยงามนะครับ ครับนี่คือเจ้าภาพ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม